นะมะอะอุนะโมพุทธายะ นะมะอะอุนะโมพุทธายะ ขอเชิญวิญญาณ ณ ที่แห่งนี้ เข้ามาสิงในแก้วใบนี้ เฮ้ย อยากรู้ว่าวิญญาณดวงไหนเข้ามาอยู่ใน
เข้ามาแล้วเหรอ ขอเลขเด็ดๆสักงวดได้ไหมอะ
อย่าเพิ่งแทรกสิเจ๊ถามอะไรไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย ทำยังไงให้ในวันข้างหน้า อยู่อย่างสบาย มีเงินใช้ไม่ลำบาก
ฮะ
กล่องพัสดุของเจ้มาอีกแล้วเนี่ย ไม่ไหวเลยนะ สั่งอะไรมาเยอะแยะเนี่ย นี่ก็ยังไม่ได้แกะเลยสักชิ้น อ้าวแล้วนี่เป็นอะไรเนี่ย
เงินฉันไม่พอจ่ายค่าบัตรแล้วว่า ไม่รู้เงินหายไปไหนหมด ลด 50% ทั้งนั้นเลย เหมาหมดเลยจ้า
ก็เจ้ทำตัวเองทั้งนั้นอะ
ชีวิตฉันคงมีกรรมอะเลื่อนไปก่อนได้ไหมอะคะ ไว้เดี๋ยวมีจะรีบจ่ายนะไม่ต้องโทรมาอีก
เกิดอะไรขึ้นนะเจ้
ก็ตามนั้นแหละ ไม่งั้นฉันก็ไม่เป็นแบบนี้หรอก
เอาเงินมิ้นไปใช้ก่อนไหม
แกไม่ทำงานแล้วแกเอาเงินมาจากไหน
เนี่ย มิ้นท์อะซื้อทุกอาทิตย์เลยนะทุกเดือนซื้อมาเรื่อยๆสม่ำเสมอ แล้วก็สะสมมาเรื่อยๆนี่แหละ
โห เยอะเหมือนกันนะเนี่ย แล้วนี่มินไปเริ่มซื้อตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ อย่าบอกนะว่าตั้งแต่ตอนเล่นผีถ้วยแก้วในตอนนั้นน่ะ ฮะ ซื้อกองทุน นี่มินเชื่อผีถ้วยแก้วเหรอ
จริงๆแล้วมิ้นเคยศึกษาเรื่องการออมลงทุนมาก่อนอะ แล้วก็แบ่งจากเงินค่าขนม เอาไปซื้อกองทุนทุกเดือน
เก่งเหมือนกันนะเราเนี่ย งั้นเอาเป็นว่าเจ้ยืมก่อนแล้วกันนะ ไว้เจ้มีเงินอ่ะจะรีบคืนให้เลย
โอเค ถ้าเจมีเงินอะเจลองแบ่งไปออมลงทุนบ้างนะ
อืม ได้ได้ ว่าแต่ว่าไอตอนนั้นที่แก้วมันขยับอ่ะ มิ้นเป็นคนทำใช่ปะ
เปล่านะ